หนังสือฝ่าด่านทดสอบในยุคปลายนะครับผมบทอุปสรรคมารทดสอบนะครับจะมีอยู่ทั้งหมด 5 บทนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาต่อทั้งหมด 2 บทครับผม บทอุปสรรคมารทดสอบอะไรคือมาร สิ่งที่ไม่ถูกต้อง ตามหลักการก็คือมาร อารมณ์ยินดีความโกรธโศกเศร้าปิติที่เกิดขึ้นไม่สอดคล้องตามหลักการก็คือมาร พระโอวาทพระอาจารย์จี้กงเมตตาไว้นะครับผม หัวข้อที่1นะครับผม 1. ยกระดับสภาวะจิตมาร ก็จนปัญญาผจญ พระโอวาทพระอาจารย์จี้กงเมตตาศิษย์เอ๋ยทัศนะความคิดอย่าหวั่นไหวง่ายๆไม่ควรโลภมากต้องยึดหลักสัจธรรมบำเพ็ญจริง ไม่บำเพ็ญในหลักอาศัยน้ำใจป้องกันการคุกคาม ของมาร ทัศนะความคิดต้องเที่ยงตรงหากไม่เที่ยงตรงก็เป็นการหันหามารใจเที่ยงตรงมารก็จนปัญญาผจญเราดังนั้นสิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่มารแต่เป็นใจของตัวเอง วาระ ปลาย ตัวเองต้องตรึกตรองให้ดีวาระปลายทัศนะความคิดในใจ ไม่ยึดมั่น การข้างหน้าจะบำเพ็ญปฏิบัติธรรมอย่างไรศิษย์เอ๋ยเจ้าจงเริ่มต้นตั้งแต่บัดนี้บำเพ็ญใจยาน จะต้องยกระดับให้สูงขึ้นเรื่องราวของบุคคล การเป็นปรปักษ์ กับสิ่งที่ มวลกวดออกไปให้หมดอย่าเหลือติดค้างไว้หากเวลานี้ยัง วนเวียนอยู่กับเรื่องราวของบุคคลแล้วจะบำเพ็ญอะไร อย่าเอาแต่มองความไม่ดีของผู้คน การบำเพ็ญปฏิบัติธรรม จะต้องผูกบุญสัมพันธ์กับผู้อื่นไม่ใช่ผูกเวรกรรม จิตใจของศิษย์อย่าได้มีความเครียดแค้นหากเกิดขึ้นจะกลายเป็นการผูกกรรมสัมพันธ์ด้วยเหตุนี้เราทุกคนจึงต้องยกระดับใจให้สูงขึ้นเพราะไม่มีใครแทนเราได้ ทุกความคิดล้วนเป็นใจแห่งพุทธะไม่มีอัตตาแห่ง เห็นแก่ตัว ไม่มีความโลภแล้วจะยึดติดอะไร ความเครียดแค้นโกรธในเรื่องอะไรบำเพ็ญธรรมต้องปฏิบัติธรรมตามความเป็นจริงสิ่งที่สำคัญคือ บุญจริงกุศลแท้การพูด ปากเปล่าไม่เกิดผลต่อสิ่งใดๆ คนเรามักจะถูก เวลาช่องว่างทำให้ลุ่มหลง เวลาที่ยาวหรือสั้นช่องว่างที่ไม่กลมสมบูรณ์ สิ่งแวดล้อม ที่ไม่หรูหรา สะดวกสบายได้เป็นอุปสรรค เป็นกรงขังตัวเองไว้ หากศิษย์สามารถอยู่เหนือได้ ไม่มองเฉพาะใกล้ๆ แต่ให้มองไกลไว้ เรื่องนี้อาจเป็นเพียงแค่นี้เอง จะถือสาหาความไปทำไม คิดเล็กคิดน้อยไปทำไม จะทะเลาะกันอยู่ทำไม จะเจ็บปวด อยู่ด้วยเรื่องอะไร ถ้ามันคันก็เกาสักนิดก็หายแล้วถูกไหม อาจารย์หวังให้พวกเจ้ามีความสุขเบิกบานจริงๆ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเซียนที่อิสระเสรี อาจารย์ก็รู้สึกว่าพวกเจ้าสุขเสรี ศิษย์หาก ทำการงานเข้ากับผู้อื่นได้ มองเห็นแต่ข้อผิดพลาดของเขา ไม่ให้ความร่วมมือกับส่วนรวมนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องและไม่ใช่ความกลมกลืนสมบูรณ์ เมื่อถึงเวลาที่จะถูกคัดทิ้ง หากเราเป็นขุนนางที่ภักดีต้องทุ่มเท ใจส่วนหนึ่ง ร่วมมือ ให้เกิดความกลมสมบูรณ์ ไม่ว่า อย่างไรทุกคนต้องสื่อสารกันให้ดี ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เหมาะสม นี่เป็นการฝึกฝน จากการปฏิบัติงานจริง การปฏิบัติงานจริงนั้นต้องอาศัยประสบการณ์ คนในสมัยก่อนต้องผ่านการ ล้มเหลวมาหลายครั้งจึงจะประสบความสำเร็จ น้อยคนที่จะสำเร็จได้ในครั้งเดียว การปฏิบัติงานจริงควรทำอย่างไร นั่นคือการถ่ายทอดจากประสบการณ์ของพวกเขา ขอเพียงเรา ยินดียอมรับล้วนไม่ใช่ปัญหา เมื่อศิษย์เขียนอักษรจีนด้วยภูกัน เลียนแบบวิธีเขียนนักโบอักษรโบราณ ฝึกฝนจนในที่สุดสิ่งที่เราได้มาคือ รูปแบบโครงสร้างจิตใจของผู้นั้น เชื่อม ผสมประสานให้เป็นหนึ่งเดียวกัน การปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกัน ศิษย์ต้องรู้จักฝึกฝนจากประสบการณ์ของผู้อื่น ทั้งการวางตัวและวิธีการจัดการเรื่องราวต่างๆ หลังจากนั้นจึงนำมาปรับใช้ให้เข้ากัน นี่คือการปรึกษาหารือ เจาะตัดเจียโม่ร่วมกัน เป็นคนต้องรู้จักกตัญญู มีมโนธรรมและต้องภักดีให้ถึงที่สุด รู้จักละอายต่อบาป มีความสมานมัคคี ปรองดอง มีความรักเมตตา มีศักดิ์ศรี จึงได้ชื่อว่าสุภาพชนที่ยืนหยัดฟ้าดิน หากตัวเราไม่มีอะไรเลยสักอย่าง พลังแห่งความเที่ยงตรง เที่ยงธรรมไม่สามารถแสดงออกมา แล้วจะขจัด ผีมารออกจากตัวเราได้อย่างไร ผู้ที่มีพลัง อันแรงกล้าแห่งความเที่ยงธรรม มีมโนธรรมเที่ยงตรงวิญญาณผี เห็นแล้วยังให้ความเคารพนอบน้อม จะไม่มุ่งทำร้ายซ้ำยังได้ซึมซับเอาพลังแห่งความเที่ยงธรรมจากเราไปด้วย คอยให้ความช่วยเหลือสนับสนุนเราดังนั้นภายในใจญาณต้องแสดงพลังแห่งความเที่ยงตรงให้ปรากฏ นำเมตตาตะมโนธรรม จริยะ สัจธรรม ปฏิบัติจริงให้ปรากฏเห็น จากการดำรงในชีวิตประจำวัน 2. หัวข้อที่2นะครับใจเป็นแบบไหนก็จะเรียกมารเป็น แบบเดียวกัน พระโอวาทพระอาจารย์จี้กงเมตตา ในท่ามกลางสิ่งไร้รูปลักษณ์มักมีใจมารแอบซ่อนอยู่ภายในจิตใจเราบำเพ็ญธรรมเป็นคนจิตใจดีย่อมมีศักดิ์ศรีคอยช่วย หนุนในการบำเพ็ญปฏิบัติธรรมคนที่มีจิตใจไม่ดีก็จะมีใจมารคอยนำพาเราสู่หนทางที่ไม่ดีหาก ใจเราเกิดความลังเลสงสัยคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงหรือไม่มีจริงอนุตตรธรรมจริงไหมองค์การสวรรค์จริงแท้หรือไม่สายโซ่ทองจริงแท้ไหม เมื่อจิตเกิดสภาวะเช่นนี้มารจะนำพาไปหา ปัญหาที่ไม่ใช่ปัญหาทำให้สูญเสียความเชื่อมั่นในธรรม ตัวเองสอบตัวเองล้มพังไปหรือว่าใจมารสอบให้เราล้มกันแน่ความจริงการสอบเกิดจากใจของตัวเองสอบตัวเอง อย่างเช่นเราวันนี้เรา เหน็ดเหนื่อยแล้ววันนี้เราไม่มีเวลาแล้ววันนี้อากาศหนาวมากจริงๆ เกิดใจแห่งความ เกียจขี้เกียจเกียจค้าน เฉยชารู้หรือไม่ว่ามารช่วยหาเหตุทำให้เราได้เกียจค้านมารเกิดจากใจทุกสิ่งทุกอย่างล้วนอยู่ที่ใจตนเองเมื่อใจเราเกิดความ เย่อหยิ่งโอ้อวดมารก็พยายามช่วยหาแต่ส่วนดีๆของตนให้ได้โอ้อวด อย่างเช่นฉันเก่งอย่างนี้ฉันเก่งอย่างนั้น มีผลงานสุดท้าย ตนเอง ตั้งตัวเป็นพระบรรพจารย์เสียเองเมื่อถึงเวลานั้นก็จะรู้ชัดว่าใครเป็นใครดังนั้นจิตใจเย่อหยิ่งโอ้อวดอย่าให้มี ใจที่ท้อแท้ขาดชีวิตชีวาใจมารก็สามารถช่วยเหลือเราแม้กระทั่งทำให้เราไปฆ่าตัวตายอย่างนี้ผิดต่อตัวเองไหม ผิดต่อพ่อแม่ไหม เป็นใจมารฆ่าเราหรือเราฆ่าตัวเราเอง นั้นล้วนเป็นเพราะตัวเองทำลายตัวเองทั้งสิ้น ใจที่ยึดมั่นถือมั่นยึดติดในความคิดเห็นของตัวเอง ใจมารก็จะช่วยเราทุกเรื่องราว เราถูกอยู่คนเดียวความคิดเห็นของคนอื่นไม่สนใจ เมื่อยึดติดแล้วสิ่งที่ มีเหตุผลก็เป็นไม่มี ไม่ขอความคิดเห็นจากผู้ใด ผลสุดท้ายออกมาเป็นเช่นไร ความคิดเข้ากันไม่ได้ ดังนั้น ทุกเรื่องราวต้องคิดไตร่ตรองให้ดี ใจคนมีการแบ่งแยกมากเกินไป เคยมีไหมที่ถามตัวเองว่าทุ่มเทไปเท่าไหร่ ยิ่งเปรียบเทียบก็ยิ่งตกลงสู่ความยากลำบาก ควรรู้ไว้ว่า ไม่ว่าจะเป็นมารทั้งหลายหรือการทดสอบต่างๆ ไม่ใช่ฟ้าสอบเรา แต่เป็นที่ตนเอง หามาเอง อย่าโทษกล่าวฟ้าสุ่มสี่สุ่มห้า อะไรนิดอะไรหน่อยก็กล่าวโทษฟ้าทดสอบ ใจคนน่ากลัว ใช่ไม่ใช่ ทุกคน ไม่ชอบการทดสอบ แต่กลับเรียกหาอยู่เป็นนิน มีใจแบบไหน อย่างไรก็เจอมารแบบที่ใจเราเป็น อะไรคือมาร สิ่งที่ไม่ถูกต้องก็คือมาร อารมณ์ยินดี โกรธ โศกเศร้า ปิติที่เกิดขึ้นไม่สอดคล้องตามหลักการก็คือมาร พวกเราไม่เก่ง แย่งกันทางด้านวัตถุ แต่จะแย่งเอาความ โปรดความชอบ คิดเข้าข้างตัวเองว่าเก่ง สิ่งเหล่านี้มารชอบมาก ท่านธรรมาธิการของพวกเรา กล่าวไว้ไม่ใช่หรือ ไม่ใช่หัวหน้าพุทธะก็คือหัวหน้ามาร ใจเที่ยงตรงแม้ไม่ได้อยู่ในพุทธสถาน ก็ไม่มีมาร ใจไม่เที่ยงตรงแม้อยู่ในพุทธสถาน ก็จะมีมารเข้าแทรก ศิษย์เอ๋ยอย่าให้ตนเป็นเครื่องมือมาร ปลุกให้ใจมีสัมมาทิฏฐิ สัมมาความคิดอย่างลุ่มหลง มัวเมาต้องมีใจแห่งส่วน รวม ใจแห่งส่วนรวมนี้ จะคิดถึงผู้อื่นก่อนคิดถึงตัวเอง ไม่ทำร้ายผู้อื่นและไม่ทำลายตัวเอง <coughs> เพราะการทำลายตัวเองในขณะเดียวกันก็จะทำลายผู้อื่นด้วย มารก็เป็นเช่นนี้แหละ ขณะที่ใจเจ้าเกิดความท้อแท้ในธรรม อาจารย์ทราบ ได้ทันที เมื่อเจ้าบังเกิดใจศรัทธาในธรรม อาจารย์ก็รู้ได้ทันที เมื่อเจ้าบังเกิดใจธรรม อาจารย์นั้นยินดี เจ้ากรรมนายเวรของพวกเจ้าไม่ดีใจ รู้ไหมเพราะอะไร ทุกคนล้วนมีหนี้กรรม เจ้าบังเกิดใจธรรม เขาจะเข้าขัดขวาง ดังนั้น การจะเป็นพุทธะจึงไม่ง่าย นัก อาจารย์ เคยกล่าวไว้ ใครกินข้าวคนนั้นอิ่ม กรรมของใครคนนั้นเป็นผู้ชดใช้ พวกเจ้าจำได้ขึ้นใจ อัตตาที่อยู่ในใจเจ้าคืออสุรกาย หากเรายึดติดกับสิ่งใด อสุรกายจะทำให้พวกเจ้าคิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องทั้งหมด พวกเราต้องขจัดมาร ขจัดอัตตา ฝึกปล่อยวางตัวเอง ไม่ปรุงแต่งเป็นอสังขตะ วันนี้เราเป็นใคร เราเป็นเพียง ยานแบ่งของ พระองค์ธรรมมารดา เป็นเพียงผงธุลีเล็กๆ หากฟ้าเบื้องบนต้องการจะทำลายเรานั้น ง่ายนิดเดียว หากว่าฟ้าคิดว่าเราคือผู้ ครอบครอง เราคือลูกหลานของมาร บทอุปสรรคการทดสอบ หัวข้อที่1ยกระดับสภาวะจิต มารก็จนปัญญาผจญ หัวข้อที่2ใจเป็นแบบไหนก็จะเรียกหามารแบบเดียวกัน ก็ขอจบเพียง2หัวข้อก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อหัวข้อที่3และ4และก็5นะครับผม เดี๋ยวเวลามันจะยาวไปนะครับผมถ้าอ่านออกเสียงไม่ชัดเจน ไม่ถูกอักขระก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผมก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามนะครับผมเพื่อเป็นธรรมทานนะครับผมขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ